คติธรรมประจำวันนี้ เจ้าสวดมนต์แต่นินทา เจ้าทำทานแต่เอาเปรียบ เจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคน เจ้าตัวขาว แต่ใจเจ้าดำ เจ้ามีมิตรแท้ แต่เจ้า ไม่แท้ เจ้าทำกุศล แต่หมายชื่อเสียง เจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งปัน เจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่ เจ้างดเนื้อสัตว์ แต่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์ ลูกเอ๋ย เจ้าหาตัวเองไม่เจอ แต่กรรม ตามหาเจ้าเจอ ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ทุกๆวัน กับผมสุรพัฒน์มีดหมอนะครับ ที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ต้องขอกล่าวย้ำกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก นะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลาง ในการนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาเผยแพร่ เพื่อให้สืบทอด เป็นตำนานเป็นมรดกที่เลอค่า ต่อไปตราบนานแสนนาน นะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมีด ขนาดสาลิกานะครับ เป็นด้ามงาฝักงาที่ สวยงามนะครับ คลาสสิกมากๆเลยเมื่อพี่น้องได้สัมผัสตามที่ อยู่หน้ากล้องนะครับ background ก็เป็น ผ้ายันนะครับผ้ายันประตูโบสถ์ที่ หลวงพ่อเดิมท่านได้แกะด้วยฝีมือของท่านเองเลย นะครับ ก็เป็น ยันนะโมพุทธายะนะครับ ซึ่งเป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับ ได้นำมาเป็น background ในวันนี้นะครับ เมื่อได้สัมผัสแล้วก็ถือว่า บารมีของหลวงพ่อที่สุดของที่สุดนะครับ บารมีหลวงพ่อเดิมก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะมีดเทพสตาขนาดสาลิกานะครับ ที่ผมได้นำมา รีวิวให้ทุกท่านได้ชมวันนี้นะครับ ก็เป็น มีดสาลิกาสามกษัตริย์ ถือว่าปลายสุดของมีดนะครับ เป็นที่นักสะสมวัตถุมงคลนิยมหากันนะครับ จริงๆแล้วมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มันจะมีมีดขนาดสาลิกาเล็กๆนะครับแล้วก็ขนาดปากกา นะครับแล้วก็ขนาดไซส์กระเทยก็ใหญ่กว่าปากกาแล้วก็ มีดพกพา นะครับมีดประมาณ7หรือ8นิ้ว นะครับแล้วก็ มามีดควานช้าง นะครับสมัยคนโบราณนี้ก็จะนิยมกัน พกมีดเล่มใหญ่ๆนะครับเพราะว่า ชีวิตประจำวันคนโบราณนี่ต้องใช้จริง <laughs> นะครับแต่ด้วยเขาเรียกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป นะครับ ปัจจุบันนี้คนก็จะมานิยมมีดเล็กๆนะครับเพราะว่า เน้นในการบูชานะครับแล้วก็เหมาะ กับการพกพาไปไหนมาไหนก็จะสะดวกนะครับ เอาละนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเรา เข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางไว้ที่ ฝ่ามือนะครับพี่น้องก็จะได้เห็นชัดเจนเลย นะครับ นะครับ เป็นมีดเล็กๆแต่สวยงามคลาสสิกนะครับ เป็นด้ามงาฝักงานะครับ นี่พี่น้องสัมผัสแล้วก็จะเห็นความฉ่ำของมีดนะครับ เป็นเหล็กโบราณเหล็กเก่า คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ ศิลปะการตีมีดเหมือนที่ผมบอกนะครับเสมา ใบโพเต็มใบของช่างสอนนะครับ ช่างสอนก็เหมือนที่ผมบอกนะครับก็เป็น ช่างคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับที่ตีมีดถวายให้ หลวงพ่อมายาวนานนะครับ ไม่ต่างจากช่างฉิมนะครับ นี่ที่เรากล่าวกันมานะครับ นี่ เล่มนี้ก็จะดูง่ายๆนะครับเนี่ย ความคลาสสิกความสวยงามนะครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ จะมีนาคนะครับ มีนาคแล้วก็มีเงิน มีเส้นทองคำนะครับ เพราะว่า ยุคโบราณนะครับร้านเงินร้านทองร้านไหนที่ มี เครื่อง นะครับ เครื่องทำแหมทำ เครื่องเงินต่างๆนะครับที่มาทำเกี่ยวกับแหมมีดนะครับ ก็ จะเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าทำด้วยเครื่องนี้ มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สวยงามดูง่ายนะครับ นะครับก็ถือว่าคลาสสิก สัมผัสแล้วก็ถือว่าสบายตาสบายใจนะครับ นี่ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับในแต่ละวันผมก็ มีโอกาสมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับ เราก็ มีความสุขนะครับเกี่ยวกับการนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาดูมาพิจารณานะครับ เนี่ยผมก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสด้วยสายตาของท่านเองนะครับ เราจะไปเชื่อคนอื่น นะครับของจริงของแท้ยังไงเราต้องศึกษาด้วยตัวเองการพึ่งพา ตัวเองพิจารณานะครับความเก่าความเป็นธรรมชาติอย่างไร จะดีที่สุดนะครับ งาเก่าความช้ำ อย่างไรนาคนะครับนี่เราก็ต้อง พิจารณาทุกอย่างมันต้อง balance กัน นะครับ นี่แหละเหมือนวันนี้นะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมีดเล่มนี้มาให้ พี่น้องได้ดูได้เห็นได้ชมกันนะครับพี่น้องก็จะได้ พิจารณานะครับ สวยงามโบราณนะครับดูง่ายๆเลย นะครับ เมื่อเราสัมผัสแล้วก็ ถือว่า คลาสสิกนะครับ การพก วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่าปัจจุบันมีดสาริกาก็เล็กนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้พี่น้องทุกท่านนะครับอย่างมีดเล่มนี้เนี่ย ถ้าเราจะพกพา ทำเป็นหลอดนะครับบรรจุไว้ในหลอด มีปอกหรือยังไงนี่จะดีมากๆนะครับสภาพมีดจะได้ ไม่ชำรุดนะครับ เพราะว่า มีดเล็กๆการ กระแทกหรือ การเก็บรักษาไม่ดีนะครับมันก็จะสามารถอาจจะชำรุดได้นะครับ นี่เหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้องเป็นไปได้นะครับเราไป ทำกรอบเล็กๆนะครับห้อยคอก็จะดีมากๆเลย นะครับเพราะว่าพุทธคุณของหลวงพ่อเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนติดตัวเราไปตลอดนะครับเราก็ไม่รู้ละ ว่าสถานที่เราเดินทางไปจะมี สัมภเวสีมีวิญญาณที่ไม่ดีอะไรต่างๆมนต์ดำคุณไสย ต่างๆที่เราไม่อาจจะล่วงรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจนะครับ บารมีของครูบาอาจารย์เมื่อเราพกติดตัวแล้วไปไหนมาไหนก็ ก่อนหลับก่อนนอนนะครับอธิษฐานจิตขอบารมี ของครูบาอาจารย์ นะครับ สวดมนต์ก่อนนอนสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เรา หลับสบายนะครับ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามารบกวนเราได้นะครับด้วย บุญบารมีของครูบาอาจารย์นะครับพุทธคุณ นะครับ นี่แหละครับก็ถือว่าโชคดีนะครับในแต่ละวันก็ ผมก็จะ นำมารีวิวให้พี่น้องทุกท่านได้ชม ได้ สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยก็วันละคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าไม่ติดภาระใดๆก็จะทำให้พี่น้องได้ชมได้ มาเห็นได้สัมผัสกันทุกๆวันนะครับ นี่วันนี้ก็ ถือว่าโชคดีนะครับเป็นช่วงพักเที่ยงหรือว่าเบรกพักเที่ยงพอดีนะครับ ก็ นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชม นะครับได้ตอกย้ำ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ก็ด้วยความรักความปรารถนาดีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็ปฏิญาณนะครับจะนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ในแต่ละวัน นะครับเอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า สมควรแก่เวลานะครับ ในการรีวิวก็ ไม่เยอะไม่มากเกินไปนะครับก็ขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ จงปกปักรักษา ดูแลนะครับให้พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จพลันสำเร็จ พลันสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำมาก สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ